สวัสดีครับนานักตกปลาทุกทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับผมหน้าหมายอ่างเก็บน้ำดอกกายลงสูบเล็กนะครับผม วันนี้จำลงหน้านี้น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะครับแถวหนองปลาไหลฝั่งแหลมนะครับผม ส่วนใหญ่เอาตอนน้ำลงค่อนข้างเยอะครับผม วันนี้มาหน้าลงสูบเลยครับผมวันนี้คนยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ครับไม่รู้จะมีตัวกินหรือเปล่าครับมาลุ้นกันครับผมวันนี้ไม่ค่อยมีเหยื่อด้วยครับเหยื่อสดไม่มีครับมีแต่เหยื่อลำเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันครับนะนะท่านไหนสนใจทีมงานนะครับเดี๋ยวงบน้อยครับ มาตก เล่นกันดูครับผมวันนี้ขับตรงชิงหลิวนะครับน่าจะตกระยะเดียวครับระยะสามหกครับ กับ balance แตกนะครับผมหรือไม่ตายตะกั่ววิ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ผมน้าชาติพี่ที่ อี พี ที่สี่ร้อยแปดสิบสองนะอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับผมลุงสืบเล็กคอยติดตามรับชมครับ ตอนนี้ก็มาช่วงสายๆแล้วครับผมยังเงียบอยู่ครับผมปลาตะเพียนค่อนข้างออกไปแล้วครับเมื่อเช้ามีตะเพียนครับไซส์สวยอยู่นะครับช่วงเช้าครับ ได้ไป สามสี่ ตัวครับผมวันนี้กลับมากับทีมงานหลิวงบน้อยครับผมนะแชมป์อยู่ทางนี้ครับผมโอ้ดีใจใหญ่ได้สิบเฮดมางัดบ่อพรุ่งนี้ครับ หมายนะโจนะครับผมน้าตั้มนะครับตกตุ้งติ้งด้วยครับผมโอ้ได้ตกชิงหลิวคันหนึ่งครับ ปลานิลยังไม่เข้าเลยครับเมื่อเช้าโดนไปตัวหนึ่งนะครับผมไม่อยู่นะครับคันไหลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไม่เกินเที่ยงว่าปลาจะเข้าหรือเปล่าครับผม ไม่รู้ว่าปลานิลยังจะมีตัวอยู่หรือเปล่าเมื่อเช้าขึ้นเยอะนะครับลอยหัวขึ้นเลยนะครับมีฟองอะไรเยอะครับช่วงสายๆมาเป็นคลื่นครับ มองไม่ค่อยออกเลยครับตะเพียนก็ออกไปแล้วครับเหลือแต่ปลานิลครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะมีไซส์มีตัวหรือเปล่าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้องชาติฟิชชิ่งครับปีที่สี่ร้อยแปดสิบสองครับ มากับน้องนางปลาไหลลงสูบก็เล็กนะครับผมทางนู้นนะตกหน้าดินครับได้ตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับผมโอ้น่าจะเป็นปลากดใหญ่นะครับผม ไซส์สวยๆนะครับผมกินหน้าดินครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับสายๆนี่ครับ ตอนนี้ก็มาบ่ายสามนะครับผมโอ้ยังไม่ค่อยมีใครได้ตัวครับได้ปลานิลเล็กไปตัวเดียวครับเดี๋ยวมาตกตะเพียนเล่นครับตกลอยครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆครับผม มันต้องเล่นแบบนี้แล้วครับ ข้าวแต่ตะเพียนแล้วครับคราวนี้ครับ โอ้ดูดินะไซส์สวยๆเลย เออ โอ้ตะเพียนไซส์สวยมากเลยครับผมตอนนี้ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วครับในวีที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับหน้าหมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแถวลงสูบเล็กนะครับผมวันนี้ได้นิลไปตัวเดียวครับผมที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนไซส์เล็กครับผม พอมีตัวอยู่ก็ปลานิลนะแต่ไม่กินเหยื่อนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา หมายนี้ใหม่ครับแต่คนละจุดครับผมเดี๋ยวมาตกตะเพียนเล่นสักพักก่อนแล้วทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม สวยครับ ปลาทูครับปลาทูครับปลาทูครับ ปลาทูอีกแล้วครับปลาทูครับปลาทู มาอีกแล้วปลาทูครับปลาทูครับ ว้าว โอ้มีไซส์สวยบ้างนะไซส์ โอ้ไซส์สวยๆเลย โอ้มาแล้วปลาทูครับปลาทูแล้วครับ ว้าว ปลาทูปลาทู ครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ครับหน้าเก็บน้ำหนาววันไหลไม่ต้องคู เลยซอยหนึ่งมาครับผมโอ้โหดูครับท้องฟ้าครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยกินครับปลานิลครับ เอ่อมีตัวอยู่ครับแต่ไม่ค่อยกินเหยื่อครับได้แต่ปลาตะเพียนเล็กไปครับผมวันนี้ ได้ประมาณเท่านี้ครับไม่เยอะครับผมโลสองโลครับ ปลานิลหลงมากินตัวหนึ่งครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปที่ไหนต่อจะไปอบตหรือว่า มาจุดนี้ใหม่คอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับน้าชาติที่ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสองครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หมายสวยนะครับน้ำลึกนะครับผม แต่ปลาไม่ค่อยกินครับมีตัวอยู่ครับแต่ไม่กินเหยื่อครับผม ได้ประมาณนี้ครับผมพอหอมหอมปากหอมคอครับ